สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาพูดในประเด็นที่มีชื่อว่า ค่าสู่ขวัญพ่อพราหมณ์กี่บาท <laughs> มันไม่แปลกเลยนะครับสำหรับคำนี้ นะครับเป็นคำที่พ่อพราหมณ์เนี่ยรู้สึกอึดอัดมากเลย นะ นี่แหละ เป็นคำถามยอดฮิตเป็นคำถามที่คิดว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว นะครับหลังจากที่ทางเจ้าภาพ ได้ติดต่อมายังพ่อพราหมณ์ ได้พูดได้คุยกัน มา ว่าอยากจะเรียนเชิญคุณพ่อพราหมณ์ ไปสู่ขวัญ ให้ลูกให้หลานนะ ไม่ว่าจะเป็นสู่ขวัญงานแต่งงานสู่ขวัญนาค สู่ขวัญคนทั่วไป นะ เนี่ย สู่ขวัญเหล่านี้เป็นคำสู่ขวัญที่เรียกว่ามีขึ้นบ่อยๆในชุมชน นะ ไม่ว่าจะเจ้าภาพใดก็แล้วแต่หลังจากที่ได้พูดคุยได้เชื้อเชิญได้เทียบเชิญพ่อหมอสู่ขวัญแล้วเนี่ยก็มักจะถามว่าค่า ค่านตอบแทนเรียกว่าค่าสู่ขวัญเนี่ยเอาหลายปันไหนล่ะ จักบาทล่ะนะ จะมีมาอย่างนี้เลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วพ่อพราหมณ์เองก็รู้สึกอึดอัดใจอย่างที่ว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าตาม กติกาหรือว่าตามที่ พ่อพราหมณ์ทั้งหลายได้รับการถ่ายทอดบอกกล่าว มาจากครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยท่านก็บอกว่า เราไม่สามารถที่จะเป็นเรียกนะค่าตัวได้ว่าค่าตัวของเราเท่านั้นเท่านี้ นะครับ คือมันไม่มีบัญญัติเอาไว้ใน ในของพิธีการสู่ขวัญหรืออะไรพวกนี้ แต่ที่ ระบุเอาไว้ชัดเจนก็ ในเรื่องเงินนี่ก็จะว่าเป็นค่าครูหรือว่าค่าขายนะ ซึ่งในแต่ละครูบาอาจารย์ แต่ละสายหรือว่าแต่ละสำนัก ก็ไม่เท่ากันนะครับ บางครูบาอาจารย์คือขันห้า ใส่เงินหกบาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเป็น เป็นค่าครูค่าขายของ อีกอีกอาจารย์หนึ่งหรือว่าอีกสำนักหนึ่ง แต่บางสำนักบางครูบาอาจารย์ที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษก็อาจจะบอกว่าสิบสองบาทนะถ้าเป็นเงินใส่ ในขันห้าก็สิบสองบาทนะ แต่ถ้าเป็นอีกพ่อพราหมณ์หนึ่งสายหนึ่งก็อาจจะเป็นยี่สิบสองบาท นะ หรือถ้าหากว่าอีกสายอื่นก็อาจจะมากไปกว่านี้ก็สุดแล้วแต่ แต่ถ้าว่ากันแต่ถ้าจะว่ากันตรงๆแล้วนี่ค่าครูหรือว่าค่าขายเนี่ยก็จะมีประมาณ เท่านี้แหละคือคือไม่เยอะนะครับ ในสมัยนี้ในในความรู้สึกของเราก็คือไม่เยอะเลยนะ จะเป็นหกบาทสิบสองบาทยี่สิบสองบาทนะจิ๊บจิ๊บ <laughs> แต่ว่าถ้าหากจะพูดกันให้มันลึกลงไปอีกนะ ไอ้เงินหกบาทสิบสองบาทยี่สิบสองบาทหรืออะไรพวกนี้นะ ถ้าพูดไปแล้วนี่ราคานี้เนี่ยมันตั้งนานแล้วนะ คือ อ่าพ่อพราหมณ์ บางท่านอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วเนี่ย ท่านก็ยัง ได้ยินว่าค่าคายค่าครูหกบาทสิบสองบาทหรือว่ายี่สิบสองบาทมาตั้งนานแล้วเนี่ยก็แสดงว่า ถ้าหากว่าเราย้อนไปพิจารณาดูให้ดีๆก็จะทราบว่าเออถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อเจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ย หกบาทสิบสองบาทยี่สิบสองบาทมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เออเป็นเงินที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในแง่ ของความเป็นจริงเนี่ย ก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าระยะเวลาผ่านมาหลายหลายปีมาแล้วก็ตาม แต่ว่าราคาค่าครูเนี่ยก็ยังเท่าเดิมอยู่นะหกบาทสิบสองบาทยี่สิบสองบาทประมาณเท่านั้น นะครับ นี่แหละก็เลยนำมาเล่าให้ฟังมาเทียบให้ฟังมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าจริงๆแล้วถ้าหากจะเปรียบเทียบกัน สมัยนี้กับสมัยนั้นก็อาจจะแตกต่างกันสมัยนั้นก็คิดว่าน่าจะมากพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในสมัยนี้ก็จิ๊บจิ๊บนิดเดียว นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าพ่อพราหมณ์จะบอกค่าครูค่าขายไปเท่านั้นซึ่งเป็นเงินจำนวนนิดเดียวนะเมื่อเทียบในสมัยนี้ แต่ว่าความจริงเราก็เข้าใจกันอยู่นะครับว่า มันก็จะต้องมีค่าอย่างอื่นนะ ที่มาเป็นค่าสมนาคุณให้กับพ่อพราหมณ์ ที่ไปทำหน้าที่ เป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญให้กับลูกหลานนะครับ นะช่องทางนั้นก็คือเป็นช่องทางเรียกว่า เป็นค่ารถค่าเรือเป็นปัจจัยใส่ซองขาวอีกต่างหากนะ ไว้ให้พ่อพราหมณ์นะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกัน นะครับทางเจ้าภาพเองก็ มีการเตรียมซองขาวเอาไว้เหมือนกันนะ ตรงจุดนี้แหละที่เขาถามว่าค่า สู่ขวัญพ่อพราหมณ์เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยก็คือประเด็นตรงนี้นี่แหละ นะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นน้ำใจ ในการมอบเป็นค่าตอบแทนให้กับพ่อพราหมณ์ นะ ซึ่งจน ตรงจุดนี้จริงๆเนี่ยพ่อพราหมณ์เองก็ก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันว่าว่าจะต่อไปเท่าไหร่กี่บาทกี่บาท นะ ถ้าส่วนมากก็จะว่าเอาแล้วแต่ศรัทธาเด้อแล้วแต่ทางเจ้าภาพ เจ้าภาพศรัทธามาเท่าไหร่ก็ใส่มาเท่านั้นละนะ แต่ใจหนึ่งพ่อพราหมณ์เองก็คิดอยู่ในใจว่าโอ้ จักจะได้เท่าไหร่เนาะเออ ถ้า ได้มากก็ถือว่าดีไปก็ดีใจแต่ถ้ามัน อาจจะไม่ได้ตามที่ ความคาดหวังในใจก็อาจจะ ก็อาจจะมีอาการ เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็คือเข้าใจเข้าใจเขาเข้าใจเรา เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาเรื่องนี้นะมาพูดให้ให้ฟัง เพื่อที่จะให้ฟังพ่อพราหมณ์เองและก็ฝั่งเจ้าภาพเอง ได้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะ ก็เป็นที่ทราบว่าเงินนี่ใครๆก็อยากได้นะเงินใครๆก็อยากได้นะถ้าได้มาด้วยความเต็มใจของเจ้าภาพนะ อ่า มันก็จะมีความสบายใจทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์เองไปพูดตรงๆว่า งานนี้นะขอเท่านั้นเท่านี้เลยนี่ มันก็รู้สึกไม่ดีในใจรู้สึกบาปในใจเหมือนกันว่าเราไปเรียกร้องอย่างนั้นไม่ถูกต้อง นะครับไม่เป็นวิสัยของพ่อพราหมณ์ นะซึ่งพ่อพราหมณ์เองต้องเป็นผู้ที่มีความเสียสละเป็นผู้ที่ช่วยเหลือสังคมชุมชน นะ ที่มาที่ไปของพ่อพราหมณ์เป็นอย่างนั้นนะ ก็ เป็นที่เข้าใจกันนะครับสมัยก่อนนี่ก็คือ พ่อพราหมณ์อยู่ในพื้นที่นะ ไปสู่ขวัญให้กับลูกให้หลาน ก็เหมือนกับว่ามันเป็นคนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน ชุมชนเดียวกันก็ไหว้วาน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้มีน้ำใจต่อกัน นะครับ ค่าครูค่าคายเท่าไหร่ก็มีให้ ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆก็อยู่กันไปหยวนๆกันไปนะ นี่ว่าเป็นจิตอาสานะครับในสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าใน ทุกวันนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็บริบทก็เปลี่ยนไปอยู่ นะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีพ่อพราหมณ์ที่ คิดว่าจะมาเอาดีทางด้านเป็น พ่อพราหมณ์เจ้าพิธีหรือพ่อพราหมณ์สู่ขวัญเนี่ย บางคนก็ตั้งใจที่จะมาทำเป็นอาชีพเลย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ ยึดว่าอ่ะ จะมา ทำหน้าที่นะเป็นเจ้าพิธีหรือว่าเป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญ นะครับเพื่อที่จะทำเป็นจริงเป็นจังนะครับเหมือนเป็นอาชีพให้กับ บริการกับชุมชนหรือว่าคนทั่วไปที่ มีความศรัทธาที่จะเชิญไปเป็น พ่อสู่ขวัญหรือว่าเจ้าพิธีเขาก็เชิญไป นะแม้ต่างจังหวัดต่างภาคเขาก็เชิญไปเมื่อ มีความศรัทธากับ พ่อพราหมณ์คนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละนะครับก็คือมันก็จะมีการ แปลเปลี่ยนไปนะแต่ละ พ่อพราหมณ์ต้นทุนอาจจะไม่เท่ากัน นะต้นทุนของพ่อพราหมณ์อาจจะไม่เท่ากันการลงทุนอาจจะไม่เท่ากัน นะอันนี้เราพอทราบกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจึงเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นตัวแปรหนึ่งที่จะ มาช่วยในการพิจารณานะเป็นค่าน้ำใจค่าตอบแทนให้กับพ่อพราหมณ์ อ่าอย่างเช่น ระยะทางใกล้ไกลนะจากบ้านพ่อพราหมณ์ไปยัง บ้านของเจ้าภาพอยู่ไกลกันไหมอยู่คนละหมู่บ้านคนละตำบลคนละอำเภอ นะบางรายก็อยู่คนละจังหวัดบางรายอยู่คนละภาคด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ระยะทางใกล้ไกลเนี่ยก็มีผลต่อค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้นจริงของทางพ่อพราหมณ์นะว่าเกินการเดินทางในครั้งนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นะเดินทางไกลค่าน้ำมูกน้ำมันก็ต้องแพงขึ้น รถลาพาหนะที่จะ พาพ่อพราหมณ์ไปถึงที่หมายเนี่ย นะ มันก็อาจจะแตกต่างกันไปถ้าหากว่าอยู่ไกลนะ นะถ้าพ่อพราหมณ์ไม่มีรถก็ต้องไป ไหว้วานหรือไปจ้าง ไปเช่ารถที่ดี นะที่มีสมรรถนะสูง นะพูดง่ายๆก็คือรถดีๆหน่อยถึงจะ เดินทางไปถึงบ้านเจ้าภาพนะ ถ้าหากว่าไปจ้างรถเก่าๆรถโกโลโกโซนี่จะถึงแรงไม่ถึงนี่แหละโอ้โหอันตรายมาก ถ้าสมมติว่าไปเสียกลางทางนะเสียงานเลยเจ้าภาพ <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นตัวแปรเล่าให้ฟังเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่า รถลาพาหนะของพ่อพราหมณ์เป็นยังไงบ้าง นอกจากนั้นแล้วนี่บางทีนะครับพ่อพราหมณ์ไม่ได้ไปคนเดียวนะไม่ได้ขับรถไปคนเดียว นะบางทีพ่อพราหมณ์แก่แล้วนะขับรถเองก็ไม่ได้ นะ มีรถอยู่ก็ต้องให้ลูกหลานนะ ให้ลูกหลานไปส่ง หรือไม่มีรถก็ต้องไปเช่ารถอีกต่างหากมีเจ้าของรถเข้าไปด้วยอะไรไปด้วยหรือมีผู้ติดตามอีกนะ บางท่านแก่มากนะหรือว่าบางท่านมี กิจกรรมอะไร option มากเนี่ยก็ต้องมี ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ติดตามไปด้วยเพื่อที่จะไปช่วย ในการสนับสนุน งานในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ไปมีใครบ้างมีจำนวนกี่คนสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนทั้งหมดเลยที่เรา ผู้เป็นเจ้าภาพจะต้องพิจารณาดูให้เหมาะสมว่าเออท่านมาในครั้งนี้นี่ ควรที่จะสมนาคุณเป็นค่าตอบแทนท่านมากน้อยเท่าไหร่ก็ พิจารณาเอาแล้วก็ใส่ซองไว้ ตามศรัทธาตามกำลังนะที่สำคัญก็คือต้องตามกำลังด้วยนะเพราะว่า บางครั้งนี่เงินเนี่ย นะครับอาจจะใส่ซองมาจำนวนเท่ากัน แต่ว่าความรู้สึกของเจ้าภาพเนี่ย เงินเนี่ยนะครับแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันไปบางคนใส่เท่านี้ก็คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ จิบจิบนะแต่บางเจ้าภาพใส่ เหมือนกันเท่ากันนี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่าโอ้เขา เขาต้องจ่ายแพงพูดง่ายๆอ่ะพูดตรงๆนี่แหละเขาก็จ่ายแพงเขาก็ มีความรู้สึกว่าแพงนะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละก็เลยเราเอามาเล่าให้ฟังว่าต้องพิจารณาหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะ เมื่อ เจ้าภาพคะยั้นคะยอมากๆเข้านะครับบอกว่าเอาพูดมาเถอะเท่าไหร่ก็จะได้รู้นะ ทางนู้นเขาก็กลัวว่าถ้าใส่ ไปน้อยก็เกรงว่าจะน้อยถ้าใส่มากเขาก็เกรง ว่าจะไม่เพียงพอเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยืดยื้อกันนะยื้อกันว่าเอาพูดมาเลยพูดมาเลย ว่าเท่าไหร่น่าจะได้ทราบนะเพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีการที่จะแนะนำ ให้กับพ่อพราหมณ์ได้ไปตอบกับเจ้าภาพว่า อ่ะถ้า ถ้าจะให้ว่าเด้อถ้าจะให้ว่ากับว่าจังซี่ให้พูดเช่นนี้ ถ้าเป็นตำบลนั้นนะนะ ที่เคยไปเนี่ยเขาก็เคยให้เท่านั้นเท่านี้เด้อ ไปตำบลนั่นไป เดือนนั่นเขาให้เคยให้อยู่ สองพันก็ว่าไปสมมตินะสมมติสมมติ อ่าถ้าเป็นในละแวกนั่นเป็นพื้นที่นะเป็นพื้นที่ตรงนั้นเคย ไปอยู่ตรงนั้นเจ้าภาพตรงนั้นเขาก็เคยให้เด้อเคยให้สามพันก็ว่ากันไปสมมตินะครับ นี่ หรือว่าอาจจะบอกเออเคยไปอยู่งานบวชนาคตอนนั้นก็ให้อยู่แหละสี่พัน <laughs> สมมตินะสมมติหรือไปตรงนั้นก็เคยให้เด้อเคยได้อยู่ห้าพันเด้อก็ว่าไปนะ หรือถ้าไปต่างจังหวัดนะ ถ้าไปต่างจังหวัดนี่ก็โอ้เคยไปในตอนนั้นก็ เคยได้อยู่เพิ่นก็ให้ใส่ซองมาอยู่ห้าพันก็ว่าไปนี่สมมติเพราะฉะนั้นก็คือที่พูดนี่ก็คือเพื่อที่จะให้เราได้ พูดความจริงนะครับว่าเคยไป สู่ขวัญตรงนั้นเขาเคยให้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการ เป็นการ เหมือนกับว่า เราไม่ใช่เรียกร้องโดยตรงนะไม่ใช่เรียกเอาเงินโดยตรงว่าค่าครูของผมของฉันจะต้องเท่านั้นเท่านี้นะถ้าพูดอย่างนั้นอย่างที่ว่าเนี่ยมันมันผิดครูนะมันผิดครูครูไม่ให้พูดเช่นนั้น นะครับมันมันไม่ดีพูดง่ายๆ <laughs> แต่ว่าเมื่อโดนซักเอามากๆเข้านะครับเวลาเรา จะหาทางที่จะ เรียบเคียงหรือเทียบเคียงบอกเราก็พูดอย่างนี้ ก็เคยได้อยู่นะ ตรงนั้นถ้าเป็นตำบลนั้นถ้าต่างอำเภอตรงนั้นเขาก็เคยให้สองพัน หรือ สามพัน ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็คือพูดความจริงนะพูดความจริง ว่าประมาณเท่านั้นเท่านี้ นะ เมื่อพูดให้เจ้าภาพฟังแล้วเนี่ยเจ้าภาพก็จะคงพิจารณาไตร่ตรองดู นะครับเมื่อได้ยินข้อมูลได้รับทราบข้อมูลประมาณเท่านั้นเขาคงจะคิดประมวลได้นะครับว่า เขาควรที่จะ ใส่ซองเราเท่าไหร่นะครับ นะครับนี่ก็คือ วิธีการในการบอก อย่าง อย่างเนียนๆนะไม่ให้เสียน้ำใจกันทั้งทั้งสองฝ่าย <laughs> ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ อย่างไรก็ตามผมว่านะ พ่อพราหมณ์นี่เป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งนะ ในงานของเรา ถ้าขาดพ่อพราหมณ์ไปแล้วนี่ก็ มันก็ไม่เป็นงานพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะ มอบปัจจัยหรือเป็น ค่าตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเพื่อเป็นการบำรุงขวัญพ่อพราหมณ์ด้วยนะค่าเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายน้ำมูกน้ำมันบำรุง เอาไว้นะครับค่าซักเสื้อผ้าหน่อยบางทีก็โอ้โหชุดพ่อพราหมณ์ไม่ธรรมดานะครับทุกวันนี้นะมีการพัฒนาพอสมควร บางทีชุดขาวๆของพ่อพราหมณ์มันซักเองไม่ได้นะครับ ต้องส่งร้านซักนะ ซึ่งส่งร้านซักในทุกวันนี้ก็ ร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับชุดหนึ่งชุดหนึ่ง นะครับอย่างน้อยเขาก็ให้ได้ค่า ซักผ้าหน่อยว่างั้นพ่อพราหมณ์หลายท่านนะครับ <laughs> ก็โทรมาพูดคุยกับผมประมาณอย่างนั้น นะครับว่าถ้าหากว่าเออได้ ค่าตอบแทนเป็นน้ำใจนะครับพอที่จะให้พ่อพราหมณ์ได้มีความดีใจ นะ เป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนา นะเป็นการชุดแต่งกายแต่งเสื้อแต่งผ้าหน้าผมนี่ก็จะดูดีขึ้นนะเป็นการลงทุนเป็นการพัฒนานะครับเพื่อให้มีมาตรฐาน อย่างน้อยพอเวลาเข้าไป ในพิธีการสู่ขวัญถ่ายภาพออกมาเนี่ยโอ้พ่อพราหมณ์ก็รูปหล่อใส่เสื้อผ้าดูดีเรียบร้อยสง่างาม อ่า สมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวสมกับผู้ที่เราบายศรีสู่ขวัญ สมน้ำสมเนื้อกันดูแล้วไม่ขัดตานะทันสมัยดูดีสะอาด นะ มันก็ดี แต่ถ้าหากว่าโอ้ย มองไปแล้วเห็นภาพของพ่อพราหมณ์มอซอเสื้อขาวก็เป็นเสื้อเหลืองๆไปแล้วโอ้แบบนี้ก็ ดูดูไม่งามดูไม่เหมาะสมนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาไปด้วยกันเข้าใจกันซึ่งกันและกันถ้าหากว่ามีพ่อพราหมณ์ไปทำหน้าที่แล้วมีปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมให้พ่อพราหมณ์ ได้มีปัจจัยในในการพัฒนาอย่างอื่นนะครับ เรื่องอุปกรณ์ต่างๆของพ่อพราหมณ์นะครับก็จะ มีปัจจัยในการไปซื้อไปหาเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อ ความลงตัวหรือความเหมาะสมในพิธีการต่างๆนะ นี่แหละอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกำลังใจให้กับพ่อพราหมณ์ในการที่จะ ได้ทำหน้าที่ตรงจุดนี้ให้ดี นะครับถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์ นะครับได้รับการส่งเสริมอย่างที่ว่านะครับได้ ค่าตอบแทนที่ เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อนะพ่อพราหมณ์ก็จะมีกำลังใจในการ พัฒนาในบทบาทหน้าที่ตรงนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับพ่อพราหมณ์ก็อยู่ได้นะเมื่อพ่อพราหมณ์อยู่ได้ วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของพวกเรานะในด้านของการ ส่งเสริมสนับสนุนกำลังใจให้ กำลังใจแก่จิตวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ก็จะคงอยู่กับ คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคู่คนไทยต่อไป นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง นะครับว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างแต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ขึ้นสี่หลักแล้วล่ะนะครับเป็นการสู่ขวัญทั่วไปนะครับ ก็จะหลักพันแล้วล่ะพูดง่ายๆตรงๆนี่แหละนะครับจะว่าแต่ว่าจะกี่พันกี่พันก็แล้วแต่ว่าเจ้าภาพนะเจ้าภาพงานเล็กงานใหญ่เจ้าภาพมีเจ้าภาพ ไม่ไม่เรียกว่า ยังขัดสนอยู่ยังไม่มีเงิน มากมายอะไรไม่ใช่คนร่ำคนรวยเนี่ยก็อาจจะ อาจจะหลักพันก็จริงแต่ว่าอาจจะพันนิดๆอะไรประมาณนี้นะเลขอาจจะไม่หลายหลายตัวอาจจะไม่หลายใบพูดง่ายๆเนาะ พูดกันตรงๆนี่แหละนะครับแต่ถ้าหากว่าบางทีเจ้าภาพบางคนก็เป็นคนเศรษฐีมีตังค์เนี่ยโอ้บางทีสี่ห้าพันหรือหมื่นหนึ่งก็ให้ไปเลยนะครับก็มีมีได้อยู่นะครับหลายอาจารย์หลายท่าน นะครับเคยเล่าให้ฟัง นะครับซึ่งเหล่านี้นะครับก็แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่ บารมีนะแล้วแต่เหตุการณ์บริบทไม่เหมือนกัน อันนี้ก็มาพูดให้ฟัง นะครับเพื่อที่จะสะท้อน ให้เห็นในเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับให้ช่วยๆกันไปทั้งเจ้าภาพและทางพ่อพราหมณ์เองนั่นแหละนะครับไม่มีใครที่อยากจะ ทำไม่ดีนะแต่ละฝ่ายก็อยากทำไม่ดีแต่ความดีทั้งหมดนั้นต้องมีความสมดุลซึ่งกันและกันนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าคิดว่าดี มีประโยชน์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ